เบิงโขงยามแลง เลาะเบิงบรรยากาศแม่น้ำโขงยามแลงครับ หลังจากกลางมองแล้ว มาสดเลาะ เบิงน้ำปีนี้มันบกกว่าทุกปีนะครับก็เลยมา เลาะเบิงหลายปีเลยครับที่บ่ค่อยเห็น น้ำบกต่ำปานนี้นะครับ ปีที่แล้วก็หมองนี้น้ำ บ่บก บกบ่ฮอดนะครับ พุ่นแหละยังอยู่วางไข่พุ่นแหละครับ ปีที่แล้วหันจะบกอยู่ฮอดจะวางนี้นะครับ หินตัวนี้จะบ่เห็นนะครับ ปีนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งว่าน้ำมันบกมาบ่เห็นหลายปีแล้ว มันสิคือเก่าบ่ นะครับ รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปอยู่ด้วยครับเด้อเพราะว่าน้ำบ่บกหลายปีนี่ครับให้สังเกตนะครับ ที่เห็นนี่ คือเป็นต้นไข่นะครับ ต้นไข่น้ำ นะครับตามแม่น้ำโขงนี่จะจะมีหลายหม่องอยู่ดอกครับแต่ก่อนนี่น้ำจะบก บกทุกปีนะครับบกจนจนตัวนี้แถวนี้นี่ ลงหอดผุนแล้วครับมองลุมหมดเลย <coughs> นะครับ ลงหอดลุม มานี่แถวนี้จะมีไข่ขึ้นนะครับ นี่นี่แหละ นี่ จะมาสังเกตเบิ่ง ซากของต้นไข่นะครับต้นไข่น้ำ ต้นพืชทุ่มนี้มันจะอยู่ในน้ำนะครับ เดือนสี่เดือนห้านี่มันจะผลิใบแตกยอดเขียวงามนะครับ นี่ครับ พอเดือนหกน้ำเริ่มขึ้นนะครับ ต้นไข่นี่ก็ อ่าจะถึกน้ำท่วมไป ครับพอหอดเดือนหนึ่งเดือนสองนี่ครับเดือนช่วงปีใหม่นี่ครับ น้ำจะลด ไข่จะเริ่มโผล่นะครับ ไข่จะเริ่มโผล่ไข่ก็จะโผล่ มันก็สามารถจะ ผลิใบใหม่นะครับ พืชพวกนี้มันจะทนน้ำนะครับอยู่น้ำได้หลายเดือนนะครับ เครื่องต่อเครื่องกับอ่า อยู่น้ำ กับอยู่อ่าน้ำลดแล้ว ใช้เวลาครึ่งหนึ่งของจำนวนปีนะครับ แต่หมายความว่าหนาแล้งนี่ มันจะอยู่ผลิใบอยู่ออกใบ รอเลี้ยงขยายพันธุ์มันนะครับ แต่ว่าพอถึงหน้าฝนมันก็ ใบมันจะหล่นออกแต่ว่ามันบ่ตายนะครับน้ำท่วม นะครับ โอ้ปลาเข้ามาเล่นนะครับพี่น้อง มองนี่ โอ้ยามมาแรงปลาจะเข้ามานะครับ นี่ผมพาเลาะเบิงนะครับ นะ ชาวประมงนะครับยามมาแรงเพิ่นจะเริ่ม เริ่มไปหาปลากันนะครับ นะครับ ส่วนนี้จะหากลางคืนนะครับจะทาหาปลากลางคืนนะครับ นะครับ เพิ่นไปแล้วครับไปหาปลาตอนกลางคืนกัน นะครับ ครับมันจะมีหนามีร่วงมีไม้ ที่เพิ่นจะไปหากันนะครับ หลายนะครับ นี่ครับ อืม แต่ว่า เป็นหยังคือธรรมชาติคือเปลี่ยนไปนะครับ อยากอยากเล่าอีกนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ บ่บ่ได้อยู่ในใส่ชีวิตใน อ่าลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ แต่ก่อนนะครับ ถึงฤดูน้ำลดมันจะลดไปตามฤดูกาล ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ การทับถมการ เซาะของร่องน้ำมันก็จะ คล้ายๆกันทุกปีนะครับ ร่องน้ำก็จะแบบเก่า พ่อรูป แบบเปลี่ยนไปหลายปีมานี่ครับเกิดจากหยังก็ยังบ่รู้คือกันนะครับ น้ำนี่จะบก พอเกินสองสามมือนะครับขึ้นมาอีกแล้วครับ บกลงไป บกลงมาเอ้ยน้ำก็ขึ้นมาใหม่อีก ขึ้นน้ำใสนะครับแต่ว่า ธรรมชาติแต่พอแต่แม่บ่มีหรอกครับแบบนี้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันก็เริ่มเปลี่ยนไป นะครับ แต่ก่อนแถวนี้มันจะเป็นดิน มีขั้นหินกับโบหลาย ดินทรายจะทับถมนะครับ ให้ไข่มันเกิดต้นไข่น้ำ ต้นไข่น้ำเกิดนะครับนี่ ที่ตัวนี้ คือมองนี่นี่หลายปีมันจังน้ำมันจังบกมาเธอหนึ่งอย่างสินะครับหลายปีน้ำจังบกมาเธอหนึ่ง ไข่นี้มันก็บ่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เด้เพราะว่า มันถ่วมยาวนานเกินเกินที่มันเคยดำรงชีวิตอยู่ได้ เป็นหยังตัวนี้นะครับ ที่เห็นนะครับ เขียวๆนะครับ ข้างในนี่แหละครับนี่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 ครับ นี่ครับนี่คือไข่น้ำนะครับ เป็นพืชที่ทนน้ำนะครับ พวกนี้อยู่ได้เพราะว่า น้ำนี่ซ้ำมันจะลดลงวิทย์อยู่หอดหนา อ่า ช่วงท่านว่า หามกรานี่ไข่พวกนี้จะโผล่ มันก็จะจะพีไปขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่ว่ามาหอดแถวนี้นี่ครับ ในรอบหลายปีนะครับเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นว่าน้ำลดลงมาหอดซ้ำนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่งเห็นนะครับ มันหลายปี แค่ข้ามปีนี่ปีหนึ่งสองปีมันก็ถ่วมไข่โบโพไข่พวกนี้นี่ครับที่ลำต้นมันที่เห็นมันตายยืนอยู่นี่ครับ มันบ่สามารถพ้นน้ำได้มันก็ ต้องตายไปนะครับ นี่แหละครับ วัฏจักรชีวิตของ พืชนะครับ สัตว์น้ำคือกัน สัตว์น้ำนี่ มันก็จะสับสนคือกันนะมั้งผมว่านะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่า ลักษณะน้ำนี่มันบกไปเลยนะครับหอดหนาน้ำขึ้นมันก็ บกขึ้นตามฤดูกาลของมัน หนานี่มันเป็นหนาน้ำลดอยู่แล้วเดือนสี่ เดือนสามเดือนสี่นี่ครับ นี่ น้ำก็มาขึ้นอีกล่ะ นะครับ ครับ น้ำมาขึ้น ขึ้นก็ไหลผ่านนี่ละ อีกสองสามมือนี่ก็ลดอีก มองนี่ก็แห้งไปนะครับ ผ่านไปอีกอาทิตย์ละครั้งนะครับน้ำขึ้นขึ้นลงลงก็แปลกคือกันได้ล่ะ แต่ว่าเรื่องไซนี่ยอมรับว่าไซเลยนะครับมันบ่เป็นน้ำฝนเด้ แต่น้ำฝนมันจะขุ่น นี่คือน้ำ น้ำมาจากไสล่ะ มันคือขึ้นมาอย่างนี้เนาะ น้ำขึ้นนาแล้งนี่เคยเห็นบ่ อืม ครับ นะ เราชมบรรยากาศยามมื้อแลง แต่ธรรมชาตินี่สวยยอมรับเลยครับ ธรรมชาติสวยงาม นะมาเบิ่งเพิ่น ซิดเบ็ดกันครับตกปลา ว่าเพิ่นสิได้อยู่บ่เพิ่นเพิ่งลงมามั้ง เห็นหรือเพิ่นขึ้นเหรอ หรือเพิ่นมา นานแล้วบ่หรือเพิ่นจะกลับ อ่าน นะย่างไปเบิ่งครับย่างไปเบิ่ง ปลาหน่อย นี่ ปลาหน่อยหลาย มันมาเล่น แกงน้ำนะครับมันมาเล่นน้ำ น้ำไหลแกง นะครับ สำหรับคนที่มักเล่นน้ำนะครับมัก ลงมาเล่นอากาศ เย็นๆอย่างนี้นะครับ เล่นน้ำใสๆสิครับนาเล่นนะครับ นาลงเล่นน้ำเลย นะครับ ธรรมชาติเนาะย่างเบิ่งปลาก่อน เออออกไปละ กี่ร้ายขนาดเลย มีแฮนี่ในเรื่องเลยแต่ส่วนมากเขาตึกกลางคืนนะครับ เพราะปลามันจะเนี่ยบ่เห็นคน แต่ว่าตึกปลาน้ำใสต้องตึกน้ำออก ไปได้คนละ ฮะ เฮ็ดได เอา ไปได้คู่มือฮะเดี๋ยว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 ขออนุญาตสัมผัสนะครับ
คู่มือก็พอได้กินอยู่
นี่มาพอ
พอได้อยู่
อ่าชาว เซียนเซียนเบ็ดนะครับ เซียนเบ็ดประจำประจำหมู่บ้านเลยนะครับหัวหน้าเพิ่นขออนุญาตเพิ่นแล้วครับ
มื้อนี้ว่าได้
สอบถามมื้อนี้ว่าได้บ่
มาคำ
มาขำเมื่อเพิ่งมาเออแมนอยู่เห็นแบบแบบครับ
เพิ่งมา
อืมปกติ
พูนเขาอยู่เด้อพูนเขาจะได้ชุ่มน่ะ มันเขาย่ำแรง
เนี่ย โอ้ยังมาแรงหัวค่ำแม่นบ่
แม่นคนนั้นหอดสองถุง
อืม
ดึงตลอดได้แต่ว่าตัวบ่ใหญ่
บ่ป้ารุ่นนี้แม่นบ่
แม่รุ่นนี้แหละ
อืม
แต่ว่าบางมือเขาตัวใหญ่ตัวนั้นได้ตัวใหญ่แล้ว
บ่ เออ
สามสี่โตตอนโลกลัวนะ
ช่วงนั้นนะนะ
พวกมาสกลาง
อืมอืมอืมโอ้ยสุดยอดเลยสันมันถือดี อ่ามือไม้ยังพอกันสัน เอาเอามือไม้ยังพอกันมือไม้ยังพอกัน มือปีนี้ปีนี้ก็สิเตรียมการคือกันละปีนี้ก็ได้ เตรียมเบ็ดไว้แล้วละ เดี๋ยวจะหาเหยื่อละ ฮะ มาเบิ่ง ไฟรุ่นหาปลา โซนไต่นะครับ ไฟรุ่นหาปลาโซนเหนือเพิ่นใส่เบ็ดเพียก ไฟรุ่นหาปลาโซนไต่ เพิ่นใส่เบ็ดสิด กับตึกแห อ่า ได้จักโตละได้จักโตละ ฮะอ่า นั่น ใส่ปลาเบ็ด โอ้อยู่กระสังเหรอ โอ้ปลามันจะมาแรงเนาะ เห็นพากันสิทธิ์นี่นี่เอาเอานี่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 พี่พี่ เอาเหมาเหมา เต็มเลยนี่ เอามามาขึ้นมาเทิงพี่ขึ้นมาเทิงพี่ ไม่ต้องไม่ต้องไปลงน้ำยืนอยู่ขั้นหินนี่เลย ยืนอยู่นี่นี่ยืนอยู่นี่นี่ ฮะ เออสิทธิ์เบ็ดมาเลยมาเลยมาเลยเต็มแล้ว ปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นแล้ว โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปลาขึ้นจับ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 พู หลายขนาดเลย เอาเอาไปยืนไปยืนไปยืน ยืนเลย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  เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนั้นเด้อให้จังหวะมันก่อนถ่ายจังหวะมันก่อน ถ่ายจังหวะมันก่อน เอามันพอกคักๆนั่นเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเด้อเด้อ เอา ถึงบ่ เลย แห้งออกไปอือโอ้ยแห่จักศอกนี่แห่สามศอกหรือสี่ศอกโอ้ย โอ้ยแต่แห่ แห่จริงปากกว้างๆนี่สุดยอดเลยเลยนี่ โอ้ยปลาลายขนาดเลย ท่านมันบ่ มีโอกาสท่านอยู่มั้ง อ้าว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  โอ้ยปลามันลายอีหลีบ่หัน หินค่อยๆปลดเบิ่ง ค่อยๆปลดเบิ่งค่อยๆปลดเบิ่ง อืมจับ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  ปลาหลุดนี่พอดีแหนี่มั้ง อืม ติดอยู่บ่ ซาหลายๆเป็นแต่ติดอยู่นะ เออโอ้ท่านท่านอยู่ขนาดแฮสิแฮสามศอกไงนี่ <laughs> เขาว่าหนุ่มอกสามศอกหรือสี่ศอกโอ้ยเดี๋ยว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 ดูหน่อยดูหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพึ่งพึ่งไปไปไปว่างผลปลดอยู่เมืองน้ำกันนี่ โอ้ยมีแต่ตรงงามเลยพอดี พอดีพอดีพี่น้องพี่ดี สุดยอดสุดยอดนี่ของแท้เลย นี่ของแท้เลยเดี๋ยว สุดยอดแล้วนี่ เพื่อนเบิ่งนี่ แล้วมันจับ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 เดี๋ยวจักโตบาทนี่โอ้ถ้าแห่ปากใหญ่ๆนี่สุดยอดเลยมีแต่ตรงงามเลย เออนี่จะพอปากกลมตรงงามเลยนี่ สุดยอดเลย สุดยอดมากสุดยอดมากอ่ะปลดเลย เตรียมเอาบาทใหม่ โอ้ยพี่น้องเลย จะนอนมันก็ขึ้นมาอีกโอ้ย สุดยอดเลย ฮะ นะ ครับขึ้นเมื่อก่อนครับ ค่ำละ บรรยากาศเริ่ม เย็นลงแล้ว ครับ เอ๊ะ ฮะ ขามน้ำวิทย์ล่ะ ขึ้นเมื่อก่อนครับป่านนี้ ซึ่งเศร้าจะมาหายามเบ็ดยามมองคือเก่าแหละครับจังเบิงน้ำกันอีกนะครับนะ ครับผมสวัสดีครับ